จะดาวน์ต่ำ ดอกน้อย หรือว่าผ่อนสบาย โปรไหนก็เลือกได้ตามใจ สวัสดีค่ะ ป๊อปปี้ค่ะ ป๊อปปี้เป็นที่ปรึกษาการขาย Ford นะคะที่ RMA ราชพฤกษ์พระราม ห้า ด้านหลังเราเห็นไหมคะคันนี้จะ XLS หรือว่าจะ Raptor XLS ไม่น่า หรือว่า Raptor ไม่น่า คันนี้นะคะคือเจ้าตัว Ranger XLS นั่นเองนะคะ ไม่ใช่ Raptor แต่อย่างใดถึงแม้ว่า หน้าตามันจะดูเหมือนดูคล้ายกันก็ตามทีนะคะสำหรับตัว Ranger XLS คันนี้นะคะ มีโปรให้เลือกมากมาย จะซื้อในราคา เจ็ดหมื่น ไม่ใช่ เจ็ดหมื่น เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทจากราคาเต็ม เก้าสองสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็ตาม หรือว่าจะดาวน์ต่ำเพียงแค่ สามสิบเก้า ก็ก็ได้ก็ได้เหมือนกัน สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ ก็ได้ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่งก็จัดให้ได้ หรือว่าลูกค้าจะอยากผ่อนสบายสบายเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น ป๊อปก็จัดให้ได้ค่ะ รถคันนี้นะคะเป็น Ranger XLS นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ เนาะ เป็น Single Turbo นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า ตรงนี้แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวป๊อปจะพาไปดู อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะ เริ่มต้นตรงนี้เลย จะเป็นเจ้าตัวอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ ติดมาให้ที่ฝากระโปรงหน้า ถัดลงมานะคะ จะเป็นกระจังหน้าของ Raptor หรือว่ากระจังหน้า Ford แบบสีดำด้านแบบนี้นะคะ ติดแล้วก็ดูดุดูเท่กันเลยทีเดียว มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม ดวงนะคะ ที่ลูกค้าเห็นอยู่ตรงนี้ เลือกได้ สอง สีเหมือนเดิมนะคะ จะเป็นสีขาวก็ได้ หรือว่าจะเป็นสีส้มก็ได้ เพิ่มความสว่างนะคะ ให้กับตัวรถเวลาที่ลูกค้าขับรถตอนกลางคืนเนาะ ถัดลงมานะคะ ด้านล่าง อย่างที่ลูกค้าเห็นเลย จะเป็นเจ้าตัวกันชนหน้านะคะของ Raptor นะคะ ก็จะเป็นสีดำด้าน หน้าตาดุดุแบบนี้เลยนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะของตัว XLS มาให้เหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีนี่เลยที่ลูกค้าถ้าบางท่านสังเกตเห็น ก็จะมีหูลากจูงนะคะ มาให้สำหรับเจ้าตัว Ranger XLS อยู่แล้วนะคะ ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเลยว่ารถคันนี้นอกจากข้างหน้าแล้วข้างๆนะคะ เขาจะมีอะไรอีกบ้าง ข้างหน้าทางนี้นะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเขาจะเป็นเจ้าตัวครอบไฟหน้านะคะ เพื่อป้องกันรอยเนาะให้กับตัวไฟหน้าของรถลูกค้าได้นะคะ มีคำว่า Ranger ไว้ให้นะคะ ตรงรุ่นเลย ไปต่อค่ะ เรามาดูด้านข้างกันดีกว่า ตรงนี้นะคะที่ลูกค้าเห็นจะเป็นคิ้วล้อนะคะ สไตล์ของ Raptor เลย อย่างที่ลูกค้าเห็นว่าเขาจะมีขนาดนะคะที่ใหญ่แล้วก็นูนออกมานะคะ เพราะมี ตัวขีดๆเป็นสัญลักษณ์ ก็ไม่เชิงสัญลักษณ์เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเป็นตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้เพื่อเพิ่ม texture ให้กับตัวรถนะคะ ให้ตัวรถเนี่ยดูดุดูแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะคะ และก็ดูดีมากยิ่งขึ้น ถัดมานะคะที่ลูกค้าเห็นโดยปกติแล้วทั่วไปเนาะถ้าสมมติลูกค้าเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะ บางทีอาจจะเป็นยาง เอ ที แต่คันนี้พิเศษกว่าคันอื่นนะคะ เป็นยาง อาร์ ที นะคะ ตัวยาง อาร์ ที เขาเหมาะกับถนนที่ถนนขรุขระวิ่งหินวิ่งทางลูกรังนะคะ พร้อมออฟโรดไปกับลูกค้าได้เลย แต่ถ้าลูกค้าวิ่งถนนดำก็อาจจะมีเสียงนิดนึงนิดเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ที่ตัวแม็กตรงนี้นะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็นเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นก้านลายตัว Y นะคะ หรือว่าลายเขากวางเนาะ เพิ่มความดุเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดไป หูกระจกข้างนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะ เป็นแบบเดิมๆนะคะ ที่มากับตัวรถ XLS อยู่แล้วนะคะ เขาก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เนาะ แต่ว่าเขาก็จะ match กันทั้งกระจังหน้าทั้งกันชนคิ้วล้อหูกระจก หูกระจกแล้วนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นคิ้วกันสาด ตัวคิ้วกันสาดอันนี้จะเป็นของแท้นะคะ เป็นของศูนย์ ถามว่าคิ้วกันสาดติดแล้วดียังไง สมมุติว่าเวลาที่ลูกค้าจอดรถกลางแดด จอดรถกลางแจ้งอย่างเงี้ยค่ะ จอดนานๆเนาะ บางทีตัวรถมันร้อน ลูกค้าสามารถลดกระจกค่ะ ไม่ให้เกินเจ้าตัวระดับของคิ้วกันสาดตรงนี้ได้ เพื่อระบายความร้อนของตัวรถ ก่อนที่จะมาถึงรถนะคะ จอดตากแดดนานๆ อย่าลืมนะคะว่ารถ Ford ของเราสามารถเชื่อมแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ จอดรถตากแดดนานๆ ลดร้อนลดกระจกแล้วนะคะ ลดอุณหภูมิในตัวรถ ลูกค้ายังสามารถสั่งสตาร์ทรถจากแอปพลิเคชัน Ford Pass ได้ด้วย เดินห้างเสร็จทำธุระเสร็จมาถึงรถ รถสตาร์ทไว้ก่อนแล้วมาถึงก็แอร์เย็นพอดีนะคะ เย็นฉ่ำไม่ต้องนั่งเบาะร้อนๆ อันนู้นร้อนอันนี้ร้อนจับไม่ได้ ไม่เกิดปัญหานั้นขึ้นกับรถ Ford ของเราแน่นอนนะคะ ถัดมาที่ลูกค้าเห็นตรงนี้นะคะ เป็นตัวรองเบ้ามือจับเนาะ ตัวรองเบ้ามือจับ นอกจากจะสวยงามแล้วนะคะ เวลาที่เราจะขึ้นรถเนาะ บางทีมือเราก็สอดเข้าไปอย่างนี้อยู่แล้วแหละ บางทีมีเล็บเอย มีกุญแจ มีอะไรที่เราไม่รู้นะคะ ก็จะคุยกับตัวรถจะทำให้ตัวรถเราอะเป็นรอยได้นะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยป้องกันนะคะ รอยขูด รอยขูด รอยขีดข่วนนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวรถได้เหมือนกัน นอกจากจะเท่แล้วก็ยังมีประโยชน์อีกด้วย ไปกันต่อค่ะ มาเลยมาเลย ด้านหลังทางนี้นะคะ ที่ลูกค้าเห็น ข้อฝาถังน้ำมันนะคะ มี ชื่อรุ่นอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวรุ่น เรนเจอร์ ลูกค้าเคยเกิดปัญหาแบบนี้ไหมคะว่า เวลาที่พนักงานเด็กปั๊มหรือว่าท่านอื่นๆ ที่ไม่ใช่เราที่เป็นเจ้าของรถ ทำการเปิดฝาถังน้ำมันแล้วมีรอยเกิดขึ้น สิ่งนี้ค่ะจะช่วยแก้ไขปัญหานั้นให้ลูกค้าได้ ตัวฝาถังอย่างที่ป๊อปบอกค่ะ เหมือนเบ้ามือจับเลย นอกจากจะสวยงามแล้ว ยังช่วยแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นตรงนั้นได้อีกด้วยค่ะ ไปกันต่อ ชิ้นใหญ่อย่างนี้นะคะที่ลูกค้าเห็น สิ่งนี้คือ roll bar แบบแขนยาวนะคะของตัว Hamer ลูกค้าจะสงสัยว่าเอ๊ะมีความเป็นมายังไง Ford อาร์ เอ็ม เอ ของเรานะคะ มีการเขาเรียกว่ามีการ co มีการดีลกับทาง Hamer โดยตรงนะคะ เรื่องชุดแต่งต่างๆ ตรงนี้ของแท้แน่นอนแล้วก็ช่างที่ติดตั้งให้เป็นช่างที่มาจาก Hamer เลย โดยเฉพาะนะคะ ตัว Hamer ตรงนี้เขาก็มี warranty มีการรับประกันอะไหล่หรือว่ามีการรับประกันชุดแต่งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหายห่วงได้เลยค่ะของเรา Professional ดูแลให้ลูกค้านะคะอย่างแน่นอน ถัดมานะคะที่ลูกค้าเห็นทางนี้มีสติกเกอร์คำว่า Ranger ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความ ดุเพิ่มความเท่นะคะ ไม่ให้ตัวรถเนี่ยมันดูเรียบมากเกินไปเนาะ มาค่ะทางด้านหลังรถของเราตรงนี้นะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ไฟท้ายนะคะถ้าเป็นไฟท้ายของเจ้าตัว XLS เดิมๆเขาก็จะเป็นไฟแบบว่าธรรมดานะคะ แต่ว่าตรงนี้ลูกค้าได้เปลี่ยนไฟเป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับที่ครอบไฟท้ายด้วยนะคะ เพิ่ม texture นะคะ ให้กับตัวรถอย่างที่ป๊อบบอกว่าบางทีถ้าเป็นรถเดิมๆอะค่ะเขาก็จะมีลายเส้นเนาะมีลายเส้นมีอะไร texture ของตัวรถอยู่แล้วนะคะ ก็สวยอยู่แล้วเท่อยู่แล้ว ยิ่งลูกค้าใส่ชุดแต่งเพิ่ม มีครอบไฟท้ายครอบไฟหน้านะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มมิติให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น นอกจากสวยงามแล้วอย่างที่ป๊อปพูดเลยค่ะ นอกจากสวยงามก็ยังจะมีประโยชน์ด้วยนะคะ ตัวครอบไฟก็จะช่วยป้องกันรอยขีดข่วนต่างๆได้นะคะ ถัดมา นี่เลยด้านท้ายของเจ้าตัว XLS ของเรานะคะ roll bar ของ Hamer ที่ลูกค้าเห็นไม่ใช่แค่ roll bar แล้วติดหล่อๆเฉยๆนะ roll bar ตรงนี้นะคะเขาจะมีไฟท้ายนะคะ หรือว่าไฟเบรกดวงที่สามให้ด้วยนะคะ จะอยู่ทางด้านบนตรงนู้นแล้วก็มีการเดินสายไฟ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการติดตั้งนะคะ เจ้าตัว roll bar X Hamer ตรงนี้ เนื่องจากรถ Ford ของเรานะคะ ตัวขอบกระบะ liner เนาะเขาจะมีทำการเจาะช่องมาให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะชุดแต่งชุด X Hamer ต่างๆนะคะ หรือว่า เจ้าตัว roll bar เนาะสามารถวางแล้วก็ยึดน็อตเข้ากับตัวรถได้เลย โดยที่ไม่ได้มีการเจาะตัวถังตัวรถแต่อย่างใดนะคะ เป็นการติดตั้งเข้าไปเลย ถัดมาค่ะ ฝาท้ายทางนี้นะคะ อย่างที่ลูกค้าเห็น ซาดาเราก็จะมีอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า เรนเจอร์ ติดเพิ่มเข้าไป ซึ่งปกติแล้วมันไม่ได้นูนออกมาเนาะมันก็จะเป็นแบบว่าบุ่มเข้าไปนะคะ ตามตัวอักษรตัวนี้ก็จะมีการติดเพิ่ม สวยงามใช่ไหมคะ รถคันนี้ถ้าสวยงามถูกใจแล้วทำยังไงคะ สวยงามถูกใจเราก็ต้องติดต่อป๊อปมานะคะสำหรับเจ้าตัว เรนเจอร์ XLS คันนี้นะคะ จะราคา เจ็ดเก้าเก้า หรือว่าจะดาวน์ต่ำเพียง สามหมื่นเก้าพัน ดอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พร้อมชุดแต่ง หรือว่าจะผ่อนเริ่มต้นนะคะแบบสบายๆที่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น อย่าลืมนะคะติดต่อป๊อปมาที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง หรือว่าเข้ามาเจอกันได้นะคะที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระราม ห้า โทรหาป๊อปนะคะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง จะโปรแบบไหนก็เลือกได้ตามใจค่ะ